您好，您有什么帮助吗？您好，我朋友有是北京旅有好的。请问今天北京呢？今天线路有没有航班？速北京飞北京，今天北京航班号是 C C 三点半、啊、十五点，不是分，是分明呢？有。 现在先，里边吗？好的，我们有灵异、亲友、欢迎、洗遇、下狗妈学古今、哦、的贤脸、照良，你们可以为乡大呢？我乡有中间的。 เราเก็นบอดี่าชมภูมันได้ได้ยันท์เอาติ帮帮๊ต๊อกของผมน่นคือผู帮帮้ช่วยยูเจ้ของเิ่มเว้ยเด็กเดียนเตียวผู้ผู้จิ้งดีๆด 七七七,七，十三分钟，九八九天，未十五十五天，五分分，好的，跳跳起手，啊，跳跳是讲，四三<对>五五八五百。 ยซื้อผกวเฉินม่บ้านซื谢谢่อฟ้อนสีปาเกอหนีสี่พันหกร้ืออ่อ่อคิงเอออ หน่งจู้หลังเยียเสียงหนึ่งนึ่งยี่วันหนึ่งสามหนึ่งสี่เย่ยงห้าเจ็ดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสิบ ข่าวเตอร์จีเน้านาเทียนหลู่ชิงเนอจินเทียนห้างปานจูเป่ยจิงจินเทียนกู้จีเตอร์หางปานชื่อ fx 3 6 0ชี่หูู่่เทียนซานชื่อเฟินชูฟ้า หนินเมินเบินเย่าเสียงใจติงจีเพียวมาอ่าเตอร์บอมันอยู่ซิงลี่สู้เย่าดูหยิงสูยี่เสียงเกาหมายชื่อกงจินเตอร์ซิงลี่ชงเหลียงเก่ออีเตอร์หนินเบินเก่ออีเสียงเจ่อ

เฉียนหูป้ายเฮ้อจิ๋วชื่อไต้จูหนิลเหย่าทงผัวเฉินเมิฟางชื่อหูถ่านเซียนจินปาเคยหนีหกบาทเจ้าเจ้ยหนิลเจ้าชื่อหนิลเมินเลียเตอจือเพี้ยวเหอชื่อเอชื่อเหอชื่อ 泰州，赵岭 <zg>。